เลนบนใช่ไหมถ้า Sentinel
บนพี่ บนบนบน
ใช่เออ แล้วอันนี้ก็จะไปเล่นเลน Sentinel ตอนอันนี้น้อง
คนซ้ายก่อน
น้องอ่าน้องบอยก็จะมาโซนฝั่งที่ Sentinel ไอฝั่งที่ฟาร์ม
เย่เอลสู่กลางวะไม่ใช่นี่วะอะไรวะเนี่ยมันเคลียร์สามคนในเนี่ย
โชคดีครับเล่นตามสบาย
เอา นาล็อกซี่เอาเอมิลี่โรมอะ
โหดมากผมต้องส่งก่อนเลยใช่ป่าวะ
มึงโซน timing ป่าไอ้ก้ากูลงไปเอาบอลเล็ก
เดี๋ยวผมเช็คเปล่านะจบบนนะเว้ยเจมส์
สองตัว
เริ่มบูเริ่มบู
บนสามบนสาม
กลางหายนะเว้ย
อยู่บนอยู่บนล่างสุดแล้ว
ผมเช็คกลับอยู่พี่เอก
บนล่างสุดสามตัวแล้วไปหายแล้ว
กำลังไปกำลังไป
ล็อกซี่ตัวเดียวตอดได้นะ
เอาดีต่อดี
เอเรียเอล
ตอดตอด
บนหายแล้วเว้ย
ฟิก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 
ตอดตอดเว็บหมดยัง
ตัวก็หาย
ยังยังยัง
ซี่ฟิกเหรอพี่
ฮะ
เมื่อกี้ใครฟิกหรืออะไร
บนสองตัวบนเห็นสองตัว
ผมก็คุยเกมใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยล็อกซี่ฟิกกลับไปแกแต่กูไม่ได้นับเวลาว่ะ
ประมาณสามนาทีสิบ
มึงถามวันทีสิบอ่ะ
กู low energy มากเลยว่ะวันนี้
เรียนว่า
มันจบล่างใช่ไหมพี่
จบบนจบบนจบบน
อ๋อ
เริ่มบู
กลางกูเคลียร์ก่อนกลางกูเคลียร์ก่อน
จะตัวหายแล้ว
ล็อกซี่ล็อกซี่
ไอ้เหี้ยเราจะโดนปิดบอย
ให้ผมมาก่อนยื้อได้ไหมตรงนั้นนะ
ไอ้นี่
ถ้ายื้อได้ปิดได้
ว่าจะตายวะ
ได้เท่านี้ป่ะ
ไม่เหยียบกูใช่ไหม
มาอยู่มาอยู่มาอยู่เอาดิเอาดิอ่าสวย
โอ้ย สวย
มังกรได้พี่มังกรมังกรมังกร
มังกรอยู่นี่
เมทายอยู่
มาบน
เอา
กล้ากล้ามังกร
ลงลงลงพี่โทษทีโทษทีผมไม่ได้ตัดฝามันมานะ
เออไม่เป็นไรมัน
กูรีนะ
ลองฝั่งขวา
เกิดแล้ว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 บูมันเกิดแล้ว
ไม่ต้องรีได้
ตัวไปไหนวะ
เอาตีหายนะระวังโดนดักเล่นนะ
ยังสูงวะ
เจ้าเจ้าก่อนเล็กอีกป่ะเจ้าก่อนเล็กอีกป่ะไม่ผม
เอาดีพี่
บนสองตัวบนสองตัวบนสองตัว
เอาดีกดมันได้นะ
กล้ารับกลางเลยนะ
ได้ได้พี่
บนเคลียร์อะไรใช่ปะ
บนสามเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
บนสามเลย
ได้แล้วพี่เมฆ
บนหายแล้วเว้ยบนหายบน
ขอแท็ก
รอรอรอเล่นแหละผมก็ได้
ไม่เล่นนะพี่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ติดมา
บนหายบนหาย
ติดมามันรู้มันรู้มันรู้
ระวังนะต้องคงเคลียร์
ผมหายอ่ะพี่พี่เมฆระวังโดนแล้วกัน
พี่ปล่อยมันนี่ไม่ได้ไปไหนวะ
สามตัว
หาย
เจ็บมากเจ็บมากเฮ้ยจะไฟห้าป่ะเราได้ได้ได้ทำก่อนหน่อย
บนสามแล้วไหม
แต่กูไม่มีอันตีว่ะไอ้เฮีย
เรียบลงไปแล้ว
พอมันเคลียร์ก่อนนะผมเจ็บมากเลยผมไม่ไหววะ
ขึ้นมาปะ หายไป
ไอ้กีฬาไอ้สัตว์กีฬาเอาซ้าย
ผมเล่นไม่ได้แล้วเว้ยผมเล่นไม่ได้ผมเล่นไม่ได้
โอเคโอเคโอเคตะบนมีเวฟแล้ว
อยากเดินใส่มันวะ
ทำเลย
อันติ
พี่เล่นหน่อย
มันตามมันตามยังไม่ได้งานทีมแล้วเรียนทีมแล้วไม่ของสวย
เล่นหน่อยเล่นหน่อย อ่าโดนฝังพี่ฝังฝังงัดงัดหน่อยเด้อแตกพี่ออกเลย
ความสวยผมสวย
โอ้จะแดง
ระวังกีฬาระวังกีฬาระวังกีฬา
ออกเลยออกเลยออกเลย
โอ้
เพื่อ
รับกลางได้ปะเนี่ย
ได้ได้พี่ได้สบาย
มุดเลยโอเคดีละ
มันลงล่างนะพี่ มันลงล่างฝั่งมันลงล่าง
เอ้ากูเคลียร์แล้วกูเคลียร์แล้วล็อกไอ้ฟิกล็อกแล้วฟิกล็อกแล้วฟิกล็อกแล้ว
โอเค
โอเค
มันเจ็บหมดเลย
ไม่ได้แน่ใจประมาณห้านาทีอะกูมาก่อนอ่ะเล่นบทได้นะเว้ย
ลิเลียฟิกว่าหกนาทีสิบวิหกนาทีสิบวิลิเลียฟิกนะ
เอมิลี่เอมิลี่เอมิลี่
หกนาทีสิบวิ
ยี่สิบวิกูมีฝัง
ตายตายตาย
ไปปาล์ม
เปิดตายแล้ว
รับหน่อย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 
กูไม่รีนะเว้ย
ปาล์มตรงปาล์มตรงปาล์มขอได้ปะสวย
มาแล้ว ออกได้ออกได้ออกได้
ไม่หมด
กล้าลงล่างบอมพี่ได้ปะ
ได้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 
คีบคีบมันไหลเข้าก่อนอ่ะคีบมันไหลเข้าก่อน
ไม่หมด
ไปกินไปกิน
ไปกูดูตรงนี้ให้ระวัง
ไปกิน
ไม่มาเปิดอันติ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
มีฝังแล้วนะ
เอา
ถอยมาถอยมาถอยมา
กินก่อนเลยก็ได้
เอมิเลียนเสียนะ
กินก่อนเลยก็ได้
หกนาทีกว่าๆไอ้เหี้ย
ทำไม ไม่เป็นไร
ลิเลียฟิกอะ
โอเค
ล็อกซี่หายยาวล็อกซี่หายยาวไม่โผล่ไม่โผล่
ระวังแอลซ้ายนะผมไม่ได้เปิด
ล็อกซี่อยู่นี่ล็อกซี่อยู่นี่ล็อกซี่อยู่นี่
เอ็มอยู่บอล
มีบนตัวหนึ่งอ่ะ
มิลลี่มิลลี่
เรียอยู่บนนะ
ไม่ไม่
กูทำเป็นเดินอะ
บนสอง
กล้าเราเคลียร์กลางได้นะ
ได้ได้ได้
ก่อนได้นะ
เอาเจ็บปะ
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
เก็บไปเก็บมาก่อน
กลางผมเคลียร์แล้วนะพี่โอกลางสอง
ต้องเปิดมันก่อนนะ
เล่นเยอะปะมันโผล่กลางอ่ะ
เอามาเออผมตีป้อมมา
แล้วส่วนติ
กูมีอันติ
ฟาร์มมันเจ็บพี่ฟาร์มมันเจ็บมาก ครึ่งหลอดอะ
ไม่เยอะสุดแข็ง
ตัวแข็งตัวแข็งตัวแข็งคลิปหมดคลิปหมด
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
เอาเดียวเดียวเดียว
ไอ้มันเหยียบไปแล้วอ่ะคีล่า
แข็งแข็งแข็ง
รับกลางกูรับกลางกูรับกลาง
หมดแข่งแล้วได้ไหมเออไม่มีใครมีแข่งนะ
เจ็บ
ออกได้
เกมหลุดเลย
เยอะมาก
ออกออกเลย
บางบางบางเกมล่ะ
อุ้ยแม่งหน้าตายกันหมดเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยมันจะตายหมดเลยได้ป้อมมันเนี่ยใช่ปะวะ
ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยกัน
ไอไอเกมลงดูล่างหน่อยเกมเกมดูล่างหน่อย
สวยก้า
หมดเลยใช่ไหมโอเค
มังกรได้
มามามาไอ้เหี้ย
ร่างร่างไม่น่าแตกหรอก
แข็งไป
เฮ้ยแบตเตือนออนโดดไม่ได้ไอ้เหี้ยค้างเลยหายละหายละ
คีล่าเกม
เออ ดาวพอขึ้นมา
คีล่าติคีล่าติมันจะเอามือน่ะ
เก็บป้อมวะ
กูรีว่ะกูเจ็บอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้บนมาได้มังกรคุ้มว่ะ
เฮียบนสามบนสามบนสามเอมิลี่ล็อกเอยเอมิลี่ลิเลียเอลสูอยู่นี่
ตั้งเรานำสองพันสองเอาไหมรับกลางได้นะก็
ได้ได้ได้หาตัว ถ้าเล่นได้เล่นนะพี่
ปืนล่าง
มันมีแท็กปะวะ
บนแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยผมเดินล่างผมเดินล่าง
ตัวตัวไม่ต้องตีนะตัวตีละ
ไม่ต้องส่วนติตีเลยตีเลยตีเลย
ได้ป้อมได้ป้อม
เฮ้ยตรงตรงตรงกลางน้อง
ตาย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 
ตายตายตายเอ้ย
กลางป่ะ เอาได้ป่าวะติดเคิร์ดอ่ะ
เดี๋ยวโดนให้
ผมเคลียร์ล่างขวา
ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้พี่เอากลางดีกว่ากลางดีกว่า
เออเออเออ
ผมกูเป็นเกมละ
ไปเลยไปเลยไป
เฮ้ยพี่พี่พี่เล่นเล่น
กูมีตัดเลือดแล้วนะกูทำกลางเข้ามาด้วยคีร่าติดเว็บกลางอยู่
ไอตัวตีแล้วไอตัวตีแล้ว
กูดักคีร่าให้กูดักคีร่าให้
เอ๊ะเอากลางนี้
ล่างขวาได้แล้วล่างขวาได้แล้วเว้ยทางไม่มีเว็บอะ
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไปบน
ยังไง
มีคีร่าอยู่ผมมีคีร่าผม
ว่ะ
รอพี่พี่เล่นสุดเล่นสุดเล่นสุด
ไอตัวไอตัวไม่มีติด
ไอ้ล็อกแล้ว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 
ปอมปอมพี่
บนสองอันติอันติคีร่าอันติล็อกซี่ไปหมดเลย
จะเล่นอีกวะ
ไอ้ยกลางกลาง
ไปกลาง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 
เอากลางเอากลางถอยเอากลาง
บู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 
เกียร์บนแล้วเล่นกลางได้
ยี่สิบวิกูมีฝั่งว่ะ
กูเล่นหลังป้อมกูเล่นหลังป้อมกูเล่นหลังป้อมได้
ค่อยๆนะ
เอมิลี่พี่เอมิลี่
ยึดหมดเอาไว้ยึดหมด
สวยพี่
ไปไป
ว่าไง
ไม่มังกรล่างเอฟล่าง
เว็บใหม่มาใหม่นะมีมังกรเกิดด้วย
อ่ะกินเลย กินเลยไม่มีฮานิตนะพี่มังกรหน่อย
เอฟมานะเว้ย
กูมีฝั่งแล้วนะกดดันมันได้อยู่
ผมตีมังกรอยู่นะ
กดอยู่กดอยู่กดอยู่ได้แล้ว
เออเออ
กลางไปกลาง
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยได้แล้ว
อีกว้าว
กูรีนะ
ไม่ล่างล่าง
ก๊อตจะก๊อฟจะพอดจ่ายแผนไหมเนี่ย
ผมเคลียร์ล่างนะ
สี่บน
ได้เอาขวา
เอาปะ
จะเล่นมาจะเล่นมากูมากูมาเล่นได้เล่นได้
จับแล้ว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 
กลางสามตัว
ตายอยู่ตายอยู่
ข้างล่างระวังด้วย
โอ้
เจอพี่
ไอ้ขี้รัด
รอรับข้างล่างเลยดีกว่า
เฮ้ยพี่เยอะมาก
ไปเล่นบนเลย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 ล่างเยอะจัด
เกมเอาแดงไปด้วยนะ
อะไรใช่ปะกลับมาเล่นกลางได้นะกูทำเวฟอะ
ได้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 
มาอยู่มา
ตัดฟ้ามันได้
เฮียกูเป็นขอดิ
ลงทำให้
โอ้เฮีย
เอออุ้ย
มันเหลือถ้าแตกให้กูเล่นหน่อยเว้ยเฮีย
ลืมตัว
ยกเอมิลี่
ไอ้กีฬากีฬากีฬาอะไร
มา เอมิลี่เจ็บนะเว้ยไอเกมเจ็บกว่าโดนซูม
ทำล่างมาเลย
กลางเข้ามาอีก
รอเล่นกลาง
มีฝั่งนะเล่นสุดได้นะเว้ยเล่นได้ปะ
ได้ได้ได้เล่นสุด
มึงมึงฝังก่อนมึงฝังก่อนเดี๋ยวกูลาเดี๋ยววันติประมาณสิบวิอะ
เล่นก่อนนอน
เล่นสุด
เอาทิปพอไหมวะ
เอาเลยเอาเลยถ้าถ้ามันไม่กล้าเข้าก็คว่ำเลย
มันถอยมันถอยมันถอย
เอานี่ไงพอดพอดจ่ายแผนมาจริงกูบอกให้ไอ้เหี้ย
โอ้โห ไม่คือผมอยู่หน้าล็อกซี่พี่
ก๊อฟอะ พี่ก๊อฟไปพี่ก๊อฟเนี่ยไอ้เหี้ยตัวพอดจ่ายแผนเลยกูบอกให้ไอ้เหี้ยของจริงเลยตัวเนี้ย
โอ้เฮียมึงกด ulti รัวๆกูก็ลอยไปกับมึงแล้วตอนเนี้ย
ไอ้จ่ายแผนเร็วจังวะเหี้ย
ไอ้เฮียเอา
อ้าว
เฮ้ย
เหี้ย
เฮียไม่
มันฟิก
ทำไมไปแข่งเลยอะ
ไม่เห็น กูดิเฮียกูกลัวมันจับไอ้สัตว์กูกดรัวเลย
กับ timing จะ
มันก็จะหนีหนีที่เหมือนกันนะ
ดัน ยังทำอะไรไม่ได้เราได้เปรียบอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นสามทางเลยพี่เราดันคลิปไปสามเดนเลยอะ
ได้
แต่ระวังโดนปิดนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงโผล่พร้อมกันนะมันมันสั่งปิดได้นะเว้ย
แล้ว อืม
เออ
ไปตอนนี้ damage ผมพอน่าพอโดดแบบตายแน่ๆอะ
ผมยังไม่ทำบนนะแต่เราเล่นสามทางใช่ปะ
เว็บล่าง
อ่าอ่า
เก็บเว็บล่าง
เคลียร์ wave ล่างมาเลยพี่
เอมิลี่อยู่ฝั่งบน
ระวังคีล่า
ก็คืออยู่กลาง
ล่างล่างล่าง
ไม่โห
ล่างต้องไปเฟซลงมา
กลางเยอะ
ไม่ได้อันเตียนะ
โอ้ยมันโดดผมไม่เข้าเลยนะเนี่ย
เอ้ยมันกลับบูคีล่า
เอ้ยถ้าทำเว็บเว็บตั้ง
เออกูทำบนให้กูทำบนล่างให้กูโดนกูทำล่างบนล่างนะเว้ยกูทำบนล่างนะเว้ยกู
เหยียบแล้วนะ
เอาเอาพุ่มเอาพุ่มบูบอยเอาพุ่มบู
โผล่สองทางแล้วนะ
เนี่ยหน้าแปลงร่าง
มันเห็นกูแล้วว่ะ
ผมเคลียร์กลางนะผมเคลียร์กลางเอมิลี่กว่าผม
เอ้ยเรา
ล็อกซี่
ไม่
เฮ้ยผมได้ดาบ
อยู่นี่
ไม่ให้เข้าเจอเขา
แดงแล้วผมได้ดาบแดงผมได้ฟอร์เรนทูแล้วนะ
กูโดนเปิด
เล่นได้นะเล่นได้เลยนะ
คุยเกียร์
ล็อกซี่อยู่บนล็อกซี่อยู่บน
wave ล่างก็มาพี่
เข้าสาม wave เลยเข้าสาม wave เลย
กลางกลางเข้ามากลางเข้ามา
มาดิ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 ตรงกลางเนี่ย
อ่าอ่าลิเลียไม่ได้เคลียร์ไอ้ยลิเลียแปลงร่างแล้วพี่ตีกลางเลย
กลางเลยกลาง
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยกูค้ำอยู่กูค้ำอยู่กูโดนป้อมตีอยู่
ตีแล้วตีแล้วเอมิลี่
แตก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 
ล็อกซี่ยังไม่จับลองล็อกซี่
ไปแล้วเออพี่จับผม
จับแล้วจับแล้ว
ถอยพี่ขังสวย
เฮ้ย สวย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 
รอรอรับรอรับเอมิไอ้เหี้ยนี่เลย
ตายตายตาย
สวยพี่ผมบอกนะผมจะตาย
กีล่าตายกีล่าตาย
เฮียกูจะตายสองคนว่ะ
ผมไหวผมไหวเอาเอาเอา
พี่เอาเอาบาแหลกล่างกับบาแหลกบนเลย น่าจะได้สักสักสักทาง ไม่แน่ก็ได้สองทาง
กูมีงานปะทีนึง
เฮียลิเลียจะเอากูจริง
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ เอ้ย
ไม่ผมถอยนะไหม
เออถอยเลย
กลับรีเซ็ตได้นะ
มันเล่นตกไป
กูลีนะกูลีกูลี
ไอเกมมึงไม่ออกของใหม่เหรอวะ
ออกดีขึ้นต่อไปนะได้ปะ
เอาอะไร เอาอะไรดี
ก่อนก็ได้
คนสูงเว็บสูงสูงหมดเลย
ได้พี่หยิบใส่ชามไหมหน่อยแล้วจบมั้ย
มันขึ้นมันก็ขึ้น
ล้างมือไปมือเหม็นมากเลย
เกมคนเดียวนะเกม
เอ๋แป๊บ
ฟีดกลางไว้ได้นะเว้ย ไม่ต้องรีบเคลียร์
เกมโห
อืม
เราเล่นเราเล่นบอลกลาง
ไอพี่เล่นดิ ตามตามพี่ตามเลยตามเลย
กูตกสองอ่ะ
ไปหนึ่งไปสอง
เจอเว็บกลางมาหน่อย
กูไปทำบนให้ กูไปทำบนให้
เจอ
กูไปทำบนให้ กูไปทำบนให้
ไอยพี่ผมอยากให้มาจบกลางเลยอะได้ปะ
ไม่ได้งั้นจบกลางเลย มันมันจะตายมันหมดละ
เออ ผมโดดได้
เรามีแค่ wave เดียวนะเว้ย ถ้าจะเล่นต้องเล่นก่อน wave นะเว้ย
เออเล่นเลยเขาพี่พี่มีฝั่งใช่ปะล่ะ
มีมีมี
ถ้าถ้ามีฝั่งก็เล่นเลยพี่ ตีป้อมอะ
ต้องเล่นเลยนะเว้ย
แต่กูไม่มีปีการนะกูมีแค่งานเฉย
โฟกัสป้อมโฟกัสป้อมโฟกัสป้อมพี่ป้อมป้อมอย่างเดียวเลยสวยพี่
โอเคว่าไง